ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ถามถึงความคืบหน้าการสรรหาสภามหาวิทยาลัยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ กรรมการสรรหาเขาก็ทำงานตาม schedule นะ
ครับ
รายละเอียดเนี่ย เขายังทำไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
ยังสรรหาไม่เสร็จ
มันติดขัดอะไรฮะอาจารย์มันติดขัดอะไร
ไม่ได้ติดขัดอะไร
อืมฮึ
เพราะมันมีขั้นตอน
กับ
นะ
แผนที่ต้อง
มีขั้นตอนเช่นจะสรรหาใคร
ครับ
ต้องไปถามให้เขาตอบมา
อืมฮึ ครับ
กี่วันกี่วัน
ครับ
ไม่ได้ติดขัดอะไร
ไม่ติดขัดอะไรนะอาจารย์นะปกติเดินตามระบบดี
ครับ ครับ ครับ
ได้มีข่าวมีการยื่นฟ้องศาลปกครองกลางคืออะไรอาจารย์ผมอยากจะทราบว่า
ยื่นฟ้องศาลปกครองกลาง
มันจะมีผล ใช่เรื่องข้อบังคับไม่ถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ คือผมไม่แน่ใจผมเลยอยากถามอาจารย์ตรงๆเลยถามอาจารย์คนเดียวเลยว่าสุดท้ายมันถูกต้องไม่ถูกต้องข้อบังคับที่ออกมาแล้วมันถูกต้องไหมแล้วเราจะเดินต่อยังไงอาจารย์ครับ
ฮะ ข้อบังคับเนี่ย
ครับ
ผ่านสภามหาวิทยาลัย
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ได้
ถูกต้องแล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ
อาจารย์ยืนยันว่าถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับ
ครับไอการที่เขาไปฟ้องก็ส่วนหนึ่งของเขาครับ
คือนานาทัศนะ
อ่าฮะ ครับ
นานาทัศนะ
นั่นหมายถึงว่าการไปยื่นฟ้องศาลปกครองกลางที่ทำกันอยู่ณเวลานี้ไม่มีผลต่อการสรรหาถูกต้องไหมอาจารย์
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลนะฮะ
ครับ
มันทำให้เราชะลอลงไหมช้าลงไหมอาจารย์
ไม่ครับ
ไม่ช้านะ
ครับ
กำหนดการที่อาจารย์วางไว้ในใจที่กรรมการวางไว้ทั้งหมดเนี่ยประมาณจะสิ้นสุดเมื่อไหร่อาจารย์
มันต้องแล้วแต่กรรมการเขาว่า
ครับครับ
เราจะไปเร่งขั้นตอนไม่ได้อะ มันต้องเหมือนเวลาคุณประมูลเนี่ยเขาบอกต้องขายใบ
ครับ อือฮึ
เสนอราคากี่วัน
ครับ อ่าฮะ
นะยื่นกี่วันพิจารณากี่วัน
อือฮึ นี่มันมีระเบียบชัดเจน
มี
มีระเบียบชัดเจนไม่ได้มีการเตะถ่วงให้ช้าอะไรไม่มีนะอาจารย์ไม่มีอย่างนั้นใช่ไหมฮะครับแต่ก็อยากจะถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าในกรอบเวลาเห็นบอกมี90วันนี้ต้องสิ้นสุดวันที่23สิงหาหรืออะไรประมาณนี้จริงไม่จริงยังไงอาจารย์ครับ
โอ้ยไม่มี ผมจำไม่ได้จริง
จำไม่ได้เนาะแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดในการสรรหาสภาคนใหม่เนี่ย
ต้ องเดินตามระเบียบเป๊ะๆ
เดินตามระเบียบเป๊ะๆครับไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มี
การยื่นฟ้องศาลปกครองกลางไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นครับ อาจารย์อยากจะฝากถึงคนที่กำลังชมหรือคนที่ในมหาลัยรามคำแหงแห่งนี้อาจารย์ว่า อาจารย์กับคณะอาจารย์ที่เข้ามานั่งตำแหน่งตอนนี้จะทำหน้าที่ของอาจารย์อย่างสุดความสามารถแบบไหนอย่างไรเพื่อรามคำแหงครับ
ผมพูดกับกรรมการทุกท่านนะ
ครับ ครับ
ว่าการเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
ให้นึกถึง หนึ่ง
ครับ
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
อือฮึ ครับ
นะฮะประโยชน์ของมหาวิทยาลัย
ครับ
สองนักศึกษา
ครับ
สาม ผู้ปกครอง
ครับ
4 รัฐบาล
ครับ
ที่ให้เงินสนับสนุน
อืม
นี่คือภาษีอากร
ครับ
ของประชาชน
อาจารย์ครับความสับสนหรือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นขออนุญาตใช้คำว่าความสับสนแล้วกันนะที่เกิดขึ้นในรามคำแหงของคณะผู้บริหารตอนนี้อาจารย์คิดว่ามันจะสงบลงหรือมันทำให้การนำพารามคำแหงไปในอนาคตได้ยังไงอาจารย์ที่มันจะได้เดินไปข้างหน้าสักทีอาจารย์
คือ ผมก็ไม่เห็นมันวุ่นวายอะไรนะ
ไม่วุ่นวายเนาะครับ
ไม่นะเรื่องธรรมดา
ธรรมดาครับ
เรื่องธรรมดา
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ